วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพี่พิการใน Physics by PLearn เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันใน part สุดท้ายแล้วนะครับของเนื้อหาบทที่ สอง เรื่องของกราฟการเคลื่อนที่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากราฟการเคลื่อนที่จะออกได้ยังไงบ้าง กราฟการเคลื่อนที่นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ชนิด กราฟแรกคือกราฟระหว่าง S กับ T กราฟที่ สอง คือ V T แล้วก็ A T S ก็มาจากการกระจัดกับเวลา V ก็คือความเร็วกับเวลา A ก็คือความเร่งกับเวลานั่นเอง ในฟิสิกส์เกือบทุกบทนะครับสามารถออกเรื่องของกราฟได้หมดเลย สิ่งที่กราฟจะบอกเราได้ครับมีอยู่ สอง อย่างแค่นั้น อย่างแรกก็คือความชันของกราฟ และอย่างที่ สอง ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ สิ่งแรกครับที่น้องต้องจำก็คือว่าความชันของกราฟแต่ละอัน และก็พื้นที่ใต้กราฟนะครับของกราฟแต่ละอันในนี้บอกอะไรเราได้บ้าง เขาบอกนะครับว่าความชันของกราฟ เอส ที หมายถึงความเร็ว และพื้นที่ใต้กราฟของกราฟ เอส ที นะครับจะไม่ได้สื่อถึงอะไรเลย ความชันของกราฟ วี ที จะบอกถึงความเร่ง พื้นที่ใต้กราฟของ วี ที นะครับจะบอกถึงการกระจัด สุดท้ายนะครับ ความชันของกราฟ เอ ที จะไม่ได้บอกอะไร แต่พื้นที่ใต้กราฟจะบอกถึงความเร็วนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่น้องต้องจำให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำเรื่องนี้ได้ ซึ่งพี่ก็มีสูตรช่วยจำเล็กๆสำหรับน้องๆบางคนที่อาจจะจำยาก พี่จะเขียน เอส วี เอ ไว้ตรงนี้ก็มาจากกราฟ เอส ที วี ที เอ ที นั่นเอง แล้วก็เขียนลูกศรชี้ไปทางขวามือแบบนี้ และชี้กลับมาทางซ้ายมือ ด้านบนนะครับ เขียนว่าความชัน และส่วนด้านล่างครับ เขียนว่าพื้นที่ใต้กราฟ ทีนี้ครับเวลาท่องตัวนี้ก็ท่องว่า เอส วี เอ สวาได้เลยทันทีนะ สังเกตนะครับ ถ้าเรามีกราฟ เอส ที มันสามารถชี้ออกไปหา V ได้ครับ จากลูกศรด้านบน ลูกศรด้านบนก็คือความชัน ดังนั้นความชันของ เอส ที ก็คือความเร็ว หรือถ้าเรามีกราฟ เอ ที นะครับ สามารถชี้ออกไปหา V ได้ด้วยเช่นกัน แต่จะชี้จากลูกศรด้านล่างนะคือพื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นพื้นที่ใต้กราฟของ เอ ที ก็จะกลายเป็น V นะสุดท้ายตัวที่ออกบ่อยที่สุดก็คือกราฟ วี ที เพราะว่ามันสามารถหาได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ สังเกตว่ามันสามารถชี้ไปหา A ได้จากลูกศรด้านบน ก็คือความชันของ วี ที คือความเร่ง และสามารถชี้ไปหา S ได้จากลูกศรด้านล่าง นั่นคือพื้นที่ใต้กราฟของ วี ที คือการกระจัดนั่นเอง ตรงนี้คือหลักการช่วยจำ ใครที่จำด้านบนได้แล้วก็จำแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ และก็เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้นะครับว่าในฟิสิกส์นะครับเกือบทุกบทสามารถออกเป็นกราฟได้หมดเลย ดังนั้นถ้าเราจะมานั่งท่องนะครับว่าความชันของบทนี้คืออะไร พื้นที่ใต้กราฟของบทนั้นคืออะไร แบบนี้พี่ว่ามันจะเป็นการเปลืองพื้นที่สมองเรา มันจะมีหลักการดูนิดหน่อยนะ ทุกครั้งถ้าเจอเรื่องกราฟในฟิสิกส์นะครับจะบอกได้แค่สองอย่างคือความชันกับพื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาเอาแกน x กับแกน y นะครับมาคูณกัน มันคือการหาพื้นที่ใต้กราฟ เพราะว่าแกน x ก็คือด้านนี้ แกน y ก็คือความสูง ดังนั้นมันคือเหมือนคล้ายๆการหาพื้นที่นะครับ ด้านคูณด้าน แต่ถ้ามันเอาแกน y นะครับมาหารแกน x แบบนี้มันคือหาความชันของกราฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ตรงตัวเพราะว่าสูตรการหาความชันครับในคณิตบอกว่าให้เอาเดลต้า y หารเดลต้า x แค่นี้เนาะ มาลองดูตัวอย่างกันครับ สมมุติว่าที่มีกราฟระหว่างงานกับเวลา พี่ถามนะครับว่ากำลังเป็นเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่น้องต้องรู้ก่อนตัวนี้จะอยู่ในบทที่ ห้า นะครับ power หรือกำลังนะครับเกิดจากการที่เอางานส่วนเวลา สังเกตเห็นไหมครับว่าเขาต้องการจะเอาตัวแปรงานก็คือแกน y นะครับมาหารเวลาคือแกน x การที่เอา y หาร x ก็คือการหาความชันนั่นเอง ดังนั้นกำลังของกราฟนี้ครับจะสามารถหาได้จากความชันของมันนั่นเอง แต่ถ้าเขาถามใหม่นะครับว่าข้อนี้เป็นกราฟระหว่าง P คือ power กับเวลาบ้างล่ะ แล้วเขามาถามว่างานเป็นเท่าไหร่ จะหายังไงครับ เหมือนเดิมครับ สูตรเดิมก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T ดังนั้น W เท่ากับ P คูณ T งานเกิดจากการที่เอา P กับ T ตรงนี้มาคูณกัน นั่นก็คือการเอาแกน x คูณแกน y คือการหาพื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นข้อนี้งานจะหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟของกราฟนี้ สังเกตเห็นไหมครับว่าเราจะไม่สามารถมานั่งจำได้หมดเนาะว่ากราฟนั้นต้องหาจากความชันนะครับ กราฟนี้ต้องหาจากพื้นที่กราฟ ซึ่งมันจะเยอะมากๆ ดังนั้นพี่อยากให้น้องจำด้านซ้ายมือตรงนี้ไว้ นี่คือหลักการทำกราฟทั้งหมดจะทำแบบนี้หมดเลย แต่ว่าแค่ในบทนี้ที่อยากจะให้จำแบบสวา เพราะว่าเรื่องนี้มันมีกราฟอยู่หลายกราฟเนาะ มันมีทั้งหมดสามกราฟ ถ้าจะให้น้องๆต้องมานั่งทำแบบเมื่อกี้ทั้งหมดมันอาจจะใช้เวลานาน ถ้าใครสามารถจำเป็นสวาแบบนี้ได้เลย มันก็จะทำให้มันเร็วขึ้น มันง่ายขึ้น และอย่างที่สองของเรื่องกราฟนะครับที่มันจะออกได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกราฟ ถ้ากราฟ A เป็นแบบนี้ กราฟ วี ที จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กราฟ เอส ที ก็จะเป็นแบบนี้ด้วย ซึ่งมันจะสอดคล้องกันไปนะครับ แถวแรกทั้งหมดนะครับ คือกรณีที่วัตถุมีความเร็วที่คงที่ หรือจะเขียนว่าความเร่งเป็นศูนย์ แถวสองคือวัตถุมีความเร่ง ก็คือมี A นะครับที่เป็นบวก และแถวสุดท้ายคือวัตถุมีความหน่วง ก็คือมี A นะครับที่เป็นลบนั่นเอง กราฟ เอ ที ในแถวแรกนะครับ วัตถุมีความเร็วคงที่ง่ายมากครับ ความเร่งเป็นศูนย์ และถ้าเป็นกราฟ วี ที เหมือนเราขับรถ แต่ว่าความเร็วเราจะเท่าเดิมตลอดเวลา ดังนั้น วี ที ก็จะกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้ กราฟ เอส ที นะครับ เวลาเราขับรถที่มีความเร็วที่คงที่เราก็จะไปข้างหน้านะครับ ด้วยระยะทางที่สม่ำเสมอ ส่วนแถวที่สองคือมีความเร่งก็คือ A จะเป็นบวกนั่นเอง และกราฟ วี ที ก็เหมือนเราขับรถแบบมีความเร่ง ดังนั้นความไวเราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ กราฟ เอส ที นะครับจะยากหน่อยหนึ่ง สมมุติพี่แบ่งช่องเวลาให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สังเกตดูนะครับว่าช่วงแรกในวิแรกนะครับ มันไปได้แค่นิดเดียวตรงนี้ แต่ในวิที่สองไปถึงสาม ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งวิเหมือนกันนะครับ มันจะไปได้ค่อนข้างเยอะ แสดงว่าช่วงแรกนะครับ วัตถุจะไปได้แค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่ายิ่งเวลานานๆไปวัตถุจะไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เทียบกับเวลาหนึ่งวิเท่าๆกัน เพราะว่าความเร็วมันเยอะขึ้นนั่นเอง และแถวด้านล่างสุดนะครับ คือกรณีที่วัตถุมีความหน่วง ความหน่วงคือความเร่งเป็นลบ หรือก็คือความเร็วของรถที่มันช้าลงเรื่อยๆ ดังนั้นความเร็วเริ่มต้นจะเยอะแล้วก็ค่อยๆลดลงไปตามลำดับ ซึ่งกราฟ เอส ที นะครับจะเป็นกราฟโค้งๆเหมือนกัน ถ้าพี่แบ่งไปสามช่วงเหมือนเดิม สังเกตนะครับช่วงแรกวัตถุจะไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ช่วงที่สองไปถึงช่วงที่สาม ตรงนี้ก็หนึ่งวิเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไปได้แค่ นิดเดียว เพราะว่าช่วงแรกเรามีความเร็วเยอะ ดังนั้นหนึ่งวิแรกเราเลยจะไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่ยิ่งนานๆไปความเร็วเราเริ่มน้อยลง ดังนั้นวิหลังๆเราเลยจะไปได้แค่นิดเดียวสองกราฟนี้ครับค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเนาะยังไงก็ฝากน้องๆลองกลับไปดูมาอีกทีนึงนะครับทั้งหมดนี้คือการดูกราฟ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการกลับไปดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นคณิตหน่อยๆด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์กันบ้างดีกว่านะครับ ข้อนี้นะครับเขาให้กราฟความเร็วกับเวลากราฟ V T นั่นเองคำถามนะครับถามว่าจงหาระยะทางและการกระจัดที่อนุภาคเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดในเวลา ห้าสิบ วิ และคำถามอย่างที่สองถามว่าขนาดความเร่งของอนุภาคนี้มากที่สุดที่เท่าไหร่คำถามแรกครับให้หาระยะทางและการกระจัด ทั้งสองตัวนี้คือตัวแปร s เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นกราฟ V T แล้วเราต้องการหาตัวแปร s จะหาจากอะไรของมัน ก็มาเขียนสวาไว้ตรงขวามือเลย ลูกศรข้างบนนะครับไปทางขวาลูกศรข้างล่างมาทางซ้าย ข้างบนเขียนว่าความชัน ด้านล่างเขียนว่าพื้นที่ใต้กราฟ เรามีกราฟ V T อยู่ ต้องการหา s หาได้จากลูกศรด้านล่าง ก็คือหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟของมันนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้สิ่งแรกที่เราจะหาก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟของกราฟทั้งหมด ตรงนี้พี่จะมองว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูไปเลย สูตรของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับหนึ่งส่วนสองคูณกับผลบวกด้านคู่ขนาน ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้ขนานกับด้านนี้อยู่นะก็คือ ยี่สิบ บวกกับ สิบ นั่นเอง จากนั้นก็ไปคูณด้านสูงนะครับ ด้านสูงก็คือด้านที่เหลือ ซึ่งก็สูง ยี่สิบ สองตัด ยี่สิบ ได้ สิบ นะครับ สิบ คูณ สามสิบ เป็น สามร้อย ดังนั้นช่วงแรกได้ s เป็น สามร้อย นั่นเอง ก็เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ทีนี้นะครับช่วงที่สองก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเช่นเดียวกันหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านนี้ขนานกับด้านนี้อยู่ก็คือ ยี่สิบ ขนานกับ สี่สิบ เอามาบวกกันซะ แล้วคูณกับด้านสูงก็คือด้านที่เหลือนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับ เป็น ยี่สิบ ไปถึง ยี่สิบห้า สูงอยู่ ห้า สองตัด หกสิบ ได้ สามสิบ คูณ ห้า ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เขียนไว้ตรงนี้ให้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ และช่วงสุดท้าย สูตรสามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อันนี้ก็ง่ายครับ ฐานคือ ห้า สูงคือ สี่สิบ คูณ ห้า แล้วก็คูณ สี่สิบ ตัดเลขซะ ยี่สิบ คูณ ห้า ก็เป็น หนึ่งร้อย นั่นเอง ด้านบนก็ได้เท่านี้นะครับ ส่วนด้านล่าง ทั้งหมดครับพี่มองเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเลย ดังนั้นสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูด้านล่างนะครับหนึ่งส่วนสองผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านนี้ขนานกับด้านนี้ก็คือ ยี่สิบ บวกกับอีก สิบ และก็คูณด้านสูงนะครับ ก็คือด้านที่เหลือตรงนี้นั่นเอง สูงอยู่ สี่สิบ ไปตัดเลขนะครับ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ ก็กลายเป็น หกร้อยนั่นเอง ดังนั้นด้านล่างตัวนี้เราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อย ทีนี้นะครับมันถามตัวแปร s ซึ่งระยะทางและการกระจัดนะครับ มันเป็นตัวแปร s เหมือนกัน แล้วเราจะแยกกันยังไงครับว่าอะไรคือระยะทางอะไรคือการกระจัด ถ้าใครดูกราฟออกนะครับ มันจะช่วยตรงนี้ได้ สังเกตเห็นนะครับว่าช่วงแรกวัตถุมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบมีความเร่ง จากนั้นก็ไปด้วยความเร็วคงที่ทั้งหมดนี้ได้ทั้งหมด สามร้อย เมตร หลังจากนั้นไปอีกด้วยความเร่งไปได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และสุดท้ายวัตถุไปแบบความเร็วที่ลดลง แต่ก็ถือว่าไปข้างหน้าอยู่นะครับ ไปได้อีก หนึ่งร้อย เมตร ดังนั้นข้างบนตรงนี้ทั้งหมดครับ ถือว่าวัตถุมันกำลังไปข้างหน้านั่นเอง รูปก็จะกลายเป็นว่าเหมือนมีวัตถุนะครับ ไปข้างหน้าทั้งหมดอยู่ที่ ห้ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ สังเกตเห็นว่าวัตถุมันเริ่มเดินทางออกจากหยุดนิ่ง แล้วก็ความเร็วติดลบตรงนี้คือมันถอยหลังนั่นเอง ถอยหลังไปทั้งหมดเลยตรงนี้ ดังนั้นข้างล่างตรงนี้คือว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ถอยหลัง ซึ่งก็ถอยหลังไปได้ทั้งหมด หกร้อย เมตรนั่นเอง ดังนั้นรูปก็จะเหมือนด้านล่างเลยเนาะ คือเราเดินไปทางขวามือ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็เดินทางมาทางซ้ายมืออีก หกร้อย เมตร เขาถามว่าระยะทางทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยว่าเอา ห้าร้อยห้าสิบ บวกกับ หกร้อย ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนการกระจัดล่ะครับ ชี้จากเริ่มต้นไปหาสุดท้าย ตรงนี้เรียกว่าการกระจัด ก็จะออกมาเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ลบกับ หกร้อย หรือก็คือลบ ห้าสิบ เมตร นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำว่าระยะทางเกิดจากการที่เอาพื้นที่บนบวกพื้นที่ล่าง ส่วนคำว่าการกระจัดเกิดจากการที่เอาพื้นที่บนลบพื้นที่ล่างนั่นเอง ตรงนี้ก็ขอจดลงไปในสมุดให้หน่อยละกันเนาะ และก็มาอีกหนึ่งคำถามเขาบอกว่าจงหาความเร่งของอนุภาคนี้นะครับ ที่มีค่ามากที่สุด เรามีกราฟ วี ที มีสวาตรงนี้ ต้องการหาความเร่งมันชี้ไปหา A ได้จากลูกศรด้านบน นั่นก็คือหาจากความชันของกราฟ ชันก็มีตรงนี้นะครับ ชันขึ้น ตรงสองก็คือชันตรงนี้ และตรงสุดท้ายชันก็จะเป็นตรงนี้ ถามว่าสามเส้นนี้ใครชันที่สุดครับ เส้นสุดท้ายตรงนี้นั่นเองครับ เป็นเส้นที่มีความชันที่สุด ดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถมาหาตรงนี้ได้เลยครับว่าความชันณตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สูตรในการหาความชันนะครับ เท่ากับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้า y ก็คือ y สองลบ y หนึ่ง y สองมีค่าเป็นศูนย์ลบ y หนึ่ง y หนึ่งมีค่าเป็นลบสี่สิบ หาร x สองลบ x หนึ่งก็จะกลายเป็น ห้าสิบ ลบกับ สี่สิบห้า คำตอบก็จะออกมาเป็น สี่สิบ ส่วน ห้า เป็น แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง ฉะนั้นเราก็บอกว่าความเร่งที่มีค่ามากที่สุดนะครับ ก็คือ แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทีนี้มีขยายความขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ จริงแล้วตรงนี้ไม่ใช่เรียกว่าความเร่ง ถึงแม้ว่าเราบอกว่า A ที่เป็นบวกนะครับ A ที่เป็นบวกมันจะเป็นความเร่งหมดเลยก็จริงเนาะ แต่จริงด้านล่างครับ ด้านล่างคือการเคลื่อนที่แบบถอยหลัง ถ้ามันเป็นการถอยหลังเมื่อไหร่ครับ ความเร่งก็คือ A ที่มันเป็นลบ เส้นนี้ต่างหากจะเป็นความเร่งนะครับ ตัวนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงเนาะ ก็ฝากน้องนะครับ ลองไปทบทวนดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ จบไปสำหรับข้อแรกครับ สำหรับข้อนี้เป็นข้อเก้าวิชาสามัญนะครับ ของจริงเนาะ ปีห้าหก เขามีกราฟ วี ที ให้เหมือนเดิม คำถามถามตรงนี้เลยครับว่าณเวลาเท่าไหร่นะครับ วัตถุถึงจะกลับมาที่จุดตั้งต้นอีกครั้งหนึ่ง คำว่ากลับมาจุดตั้งต้นก็คือว่าการกระจัดมันเป็นศูนย์ ซึ่งการกระจัดเป็นศูนย์ การกระจัดคืออะไรนะครับ พื้นที่บนลบพื้นที่ล่างใช่ไหม เท่ากับศูนย์ดังนั้นก็คือว่าพื้นที่บน จะเท่ากับพื้นที่ล่าง พื้นที่ด้านบนก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่นะครับพื้นที่ด้านล่างถึงจะเท่ากับพื้นที่ด้านบนได้ครับ ก็คือเมื่อสามเหลี่ยมสองอันนี้มันเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นความกว้างของสามเหลี่ยมตรงนี้ต้องเท่ากับตรงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งก็คือว่าต้องไปได้อีกหนึ่งทีกลายเป็นสองทีนั่นเอง เราสามารถตอบข้อนี้ได้เลย ไม่ยากเนาะแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือเก้าวิชาสามัญก็ได้ไปแล้วข้อหนึ่งเป็นไงบ้างครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องของกราฟการเคลื่อนที่นะครับ part สุดท้ายแล้วของบทที่ สอง เรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวตรงนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สิ่งที่น้องต้องรู้นั่นก็คือว่าฟิสิกส์นะครับสามารถออกเป็นกราฟได้เกือบทุกบทเลย และกราฟสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง บอกได้แค่ สอง อย่างคือความชันของกราฟ แล้วก็พื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้นในบทนี้นะครับสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือว่าความชันของกราฟ เอส ที วี ที แล้วก็ เอ ที บอกอะไรเราได้บ้าง และพื้นที่ในกราฟของ เอส ที วี ที เอ ที บอกอะไรเราได้บ้าง แค่นั้นเอง อย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนเนื้อหาให้พี่ด้วยเนาะตรงไหนที่มีประโยชน์ก็จดใส่สมุดของเราไว้ แล้วก็อย่าลืมฝึกทำโจทย์เยอะๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในบทต่อไปนั่นคือบทที่ สาม เรื่องของแรงมวลแล้วก็กฎการเคลื่อนที่แล้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมไปแล้ว